สวัสดีจ้า เช้าวันที่ 31 มื้อนี้ตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดกับข้าว รอต้อนรับแขกจ้า มื้อนี้ก็มีงานผูกแขนเอิ้นขวัญลุงพงษ์ ป้าริน พร้อมผูกแขนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อให้สิ่งใหม่ใหม่สิ่งดีดีเข้ามาในปีใหม่ปีนี้เด้อจ้า
แล้วนี่นี่นี่ ฮัลโหล คนนี้ เริ่มแล้ว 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 ผูกแขน ผูกแขน ส่งท้ายปีเก่าเลย นู่น ได้ลาบ ได้ลาบ ลาบยำกับ อันนี้แบบบ่เผ็ดบ่เนี่ย แบบเผ็ด เผ็ด เผ็ด แม่ครัว แม่ครัวหลายอีหลี เอามาแล้ว ผูกแขน ได้ผูกแขน ผู้เฒ่าผู้แก่ นู่น อ่ะ ผูกแขนให้แล้ว ให้ศีลให้พร
งานปีใหม่พี่น้อง ปีใหม่
ยายเขาบ่ได้หาเขาเลี้ยงพอเจ้า พอเจ้าเอ้ยมันเลี้ยง
ซอยจุ ซอยจุ
เนาะ จ้า ซอย แฮงเว้าดูแฮงบ่หวานแล้ว
ชัดเจน
มันบ่หวานอีหลีเตี้ย
จวด จวด
ไปนั่งกินอยู่เฮียนเฮาดูถ้ามันหวาน
เนาะ
บ่ บริเวณนี้นะเตี้ยต้อย มันเป็นบริเวณเฮียนเฮาคือเก่า
บรันดองกับ
มันเป็นดิน
ซอยจุ
เออ
มันเป็นดินเตาสา มันก็จืด
สด สด
ละ
ก็คือเก่า
เออ
แซ่บ แซ่บ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บ แซ่บ นี่ก็บ่กล้าคือกัน
ซอยจุ ซอยจุ
อันนั้นมันหมูดับ
เรียงเลย เรียงใส่ถ้วย
เดี๋ยว
ซอย ซอยหอมไปนะ
มา
มาแล้วนี่ เห็นเศษอะไรล่ะ
ซูชิ
ไหน ไหน ไหน
ตอนเนี้ย
หอมบัวบดบ่
เอาเท เท เท เท
เอาเท เท เท
ลูกสาวข่อยน่ะ
ว้าย
ไม่น่าเล่าแม่มีบ่
บอนเบิดแล้ว
มันบอกเขาไปหาซื้อเอาเด้อ สั่งสั่ง
พูดนะ บ่ได้มุงอย่างกันพี่น้อง
ของไผล่ะเตี้ย
มุงซื้อหมูได้ละนี่ แม่ค้าหมูมาขาย
ของไผ
วับวับ
เท่าไหร่ก็
330 300 บ่ได้
หมูสดสด หมูสดสด
แถมแล้วบ่นี่ แถมแล้วบ่นี่
แถมแล้ว
แถมบ่เนาะ
แถมถุงเรียบร้อยแล้ว แถมถุงเรียบร้อย
ซื้อตากแดดนี่เอาแม่ไปแม่ เออ นี่นะแม่นี่
โอ้ ตัวนี้ก็ซอยจุ๊คือเก่า โอ้ คนหลายๆ พี่น้อง หลาย หลายเนาะ กำลังผูกแขนพี่น้อง เออ <laughs> ทีมงานอิ่มหมดแล้วครับ โอ้ แม่ค้าขายหมู เติม เติมมานี่
ฮอดบ่เนาะ แต่สั่งมี 10 ขีดนะคะ บ่แม่นมี 12
สวัสดีปีใหม่จ้า ปี 2567 มื้อนี้ก็พากันจัดเตรียมสถานที่ ได้ยินข่าวว่าหมู่ๆ เพื่อนๆ จะเข้ามาเยี่ยมเยือนอีสานซูด ส่วนน้องกาแฟกับน้องดาวก็นอนรอต้อนรับแขกอยู่จ้า หมู่แจ้งว่ามาเล่นกันแป๊บเดียวก็กลับ แต่พอได้รวมตัวกันอีหลีก็ยาวไปเลยจ้า พร้อมเปิดลานสนามเด็กเล่นให้เด็กน้อยละจ้า เด็กๆ รวมกันแล้วเก้าคนนะจ้า มารวมตัวกันอยู่ที่ลานกิจกรรมอีสานซูดจ้า พร้อมต้อนรับเพื่อนๆ หมู่ๆ ที่มาจากกรุงเทพฯ เด้อจ้า แล้วก็หมู่ๆ ที่อยู่สกลนครเฮา มื้อนี้ก็มีหลากหลายเมนู มีปลาเผา ผัดผักต่างๆ ตำบักหุ่ง เมนูเด็ดมื้อนี้เป็นป่นปลาข่อเด้อค่ะ ตกจากบ่อสดๆ เลย แม่ครัวก็สั่งตรงจากกรุงเทพฯ เลยเด้อจ้านี่
ไหน แกต้องกินผักเหรอ มีแต่ผัก เมนูผักนะคะ กินปลา เคี่ยวหมูบ่ได้แล้ว เคี่ยวหมูบ่ได้ ต้องกินปลา ตำบักหุ่ง หนึ่งผัก
ไหวแล้ว
กินกันแล้ว แต่ไอ้กรุ๊ปนั้นไปกินข้างในบ่
เอาข้าวไปไหนข้างใน กระบุง กินข้าวด้วยนะคะ
อีกกรุ๊ปหนึ่งกินข้างใน เด็กๆ กินข้าวข้างใน ออกมากินข้างนอกก็ได้นะคะ
เมนูปิดท้ายมื้อนี้เป็นข้าวจี่ทาไข่เด้อจ้า ได้ข้าวจี่ปั้นเดียวแบ่งกันกิน น้องกระบุง น้องไอแซค แล้วก็น้องฟีนิกซ์แบ่งกันกินเด้อจ้า ส่วนผู้ใหญ่บ่ได้กินแล้ว ข้าวหมดก่อน ขอแก้ตัวใหม่ปีหน้าเด้อจ้า ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ สุขภาพแข็งแรง สุขสันต์วันปีใหม่จ้า
มาจ้า ปาร์ตี้ตอนแลง ปาร์ตี้กับครอบครัวนะจ้า มื้อนี้ นี่ แพนจะทำหม่าล่า หม่าล่า หม้อเหรอ จะได้กินบ่
นี่น้ำซอสหม่าล่าเราใช้ของ
ซอสหม่าล่าลอง ซอสหม่าล่า
ลอง สั่งมาลอง
นี่ จะสุกให้บ่
บ่
สวัสดีจ้า สวัสดีแลงวันที่ 2 มกรา 2567 ฉลองปีใหม่ยังบ่จบสิ้นจ้า มื้อนี้มากินปีใหม่กับครอบครัวจ้า เพราะว่ามื้อวันที่ 1 คุณยายแสงไปสวดมนต์ข้ามปีเด้อจ้า ส่วนคุณตาตุ๋ยก็เฝ้านา และถือโอกาสอีหล่าน้อยกับอีหล่าใหญ่เพิ่นอยากกินหม่าล่า ก็เลยเฮ็ดเมนูนี้
เริ่มปาร์ตี้ตอนแลงจ้า ปาร์ตี้ ปาร์ตี้
เริ่มงานเริ่ม
งานเริ่มแล้ว งานเริ่มแล้ว นู่น คนเฮ็ด มาแล้ว คนนั่งรอกินอยู่นะจ๊ะ รอแล้ว รอแล้ว รอ รอ รอไป
อุ้ย ลุ้น
คนย่าง ย่างให้สุกเด้อ
สุกๆ เลย
กินผัก วันนี้เน้นเมนูผัก เน้นเมนูผัก
ก่อนนะ
ตากับยายหิวข้าวแฮง ก็เลยต้องปิ้งส้มปลาโดกินก่อนเด้อจ้า หม่าล่าก็เป็นเมนูที่นานๆ กินเทื่อหนึ่งเด้อจ้า รสชาติก็เหมาะกับเป็นกับแกล้ม รสชาติเพิ่นก็แซ่บแซ่บค่ะ เผ็ดฮ้อนถึงใจ มื้อนี้บ่าวตี๋ก็รับหน้าที่ในการย่าง ต้องใช้สองเตาเพื่อที่จะให้ทันเวลาในการกินเด้อจ้า แลงมื้อนี้ก็อากาศดีดีค่ะ เริ่มดึกมาก็เริ่มเย็นเรื่อยๆ อากาศแบบนี้ก็เหมาะกับปิ้งย่างนี่ค่ะ ได้ความอบอุ่นจากเตาแล้วก็อิ่มท้องไปพร้อมจ้า มื้อนี้ก็มีเมนูส่งท้ายเป็นข้าวจี่ทาไข่คือเก่าจ้า คลิปมื้อนี้ก็ส่งท้ายโดยการรีวิวกินหม่าล่าของบ่าวตี๋แล้วก็น้องลิตเติ้ลเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ
โอ้ ร้อนๆ ร้อนๆ หวาน
แค่บอกรีวิวกิน
หล่นเลยเหรอ
หล่นเลย หล่นเลย หล่นเลย